มีแบบนี้เลยนะทุกคนจังทุบได้นะครับให้แตกง่ายไม่ว่า,าทุกคนมันหน้าสบายดีเอฟซีทุกคนสวัสดีเอฟซีฟังไทยนำได้ทุกคนเมื่อนี้สะอนสิมาเหด ค้างแตงอยู่หน้านะทุกคนอยู่โซนอยู่โซนสะพอนทุคนละเพราะว่าแตงปุ้ใหญ่แล้วทุกคนอันมันใหญ่แบบว่ามันสิบป่งโนดอีกอย่างแล้วทุกคนแต่ยังไม่ได้เป็นมากแม่ก็เลยให้ไม่ให้ค้างแตงมาทุกคนสะพอนให้ค้างแตงแล้วสะพอนจีหนังทุกคนไปเบิ้งก็เลยทุกคนอยู่โซนสะพอนพื่อะอันนั้นทุกคนอันนี้ก็คือไมเป้าสะพอนมาตัดแต่ให้ค้างแตงอยู่โซนนะทุกคนแตงใหญ่แล้วก็เลยมาตัดไม้เอ็ดค้างมัน ยู่ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นน่จะสีอ่อตัดกูขึ้นไปหัวตาเดล่าจมเลยทุกคนส <ไป S 2> า,นอ,านนอันนั้นทุกคนตอนนี้กะสะพนอนหอดสูแล้วนะทุกคน,น คนชิคสนนี่ก็คือส,อนสน่นสอพอนี่ทุกคนมบเลือดูจะครพัท,ท,ที่สอพนปุ๊กเนี่ยทุกคนสนแสงต้องใช้มีฐานมีไกลชิโป่งโนดอะนป่องอย่างนั้นแล้วน้นะมีที่ขาทุกคนเลยหน้านี้ก็ล่างนีอ้อ ตอนนี้ปูน้ำหลังปูแล้วถงนึงแล้วบอกอ่อกะซื้อมาปูไหม่ก็เลยได้ได้สามนานจุ่มน้ำกันน้ำเนี่ยตัวม้หดสบาเาสีเอาไม้มาซิบซิบซิบซี่คะสะพอนสีหดก็นักแ hốt ăn à, thuốc mới nhanh ngay khuyên cho con tẻ hốt mới có mới là chỗ khuyên tẩu khuyên luôn không chỉ nắm lặng sao lại, anh đi tới hốt tẩu táo tẩu สนอดอัท้างแต่งก่อนวิธีเฮ็ดกะง่ายๆยูทุกคนเซมไม้ไม้เาก็เซมแน้วไม้ท่เาไปตัดจุดัน้สเยบลงไปเยบลงไปเดินทลอกกนสบายง่ายๆยูทุกคนเดยวเขากัิงเตาะมากน่ทุกคนนี่เขากันซีเซ mấy nói <laughs> mấy ngày sẽ lắp được bãi <laughs> lấy sáu khoảng có mát tóc thôi <laughs> anh yeah, mình ăn nhắn mình ngồi ให้มันแน,น่นก็เก่าทุกคนกต้องทำแต่งไม่ง่ายอยู่ทุกคนค้างแต่งเหตุแต่ค้างเดียวทุกคนเพราะว่าตัวน้ำมันยังไมงง่ทนใหญ่เดี๋ยวให้มันใหญ่จะมาเห็ดอีกทุกคนสะพอนมัดไกลสิเลาะสนทุกคนค่ะ <c oughs> หลงแตงสะกพวนประมาณนี้ทุกคนบอดอินบู๊๊๊๊เอาใส่ขางให้แตกง่ายไหมว่า,าทุกคนมันนานง่ายเอ็กทางให้มันง่ายดีทเถอะ

เนาะทุกคนแล้วลราประมาณนี้อันนั้นทุกคนสาวบ้าซีจี้หนังด้วยวันนี้หนังหนังควายทุบทำการเผาก่อนให้มันไหม้แล้วไปทุบิีนไปเลียนซีนซีสองซีน อ่ะทุกคนตอนนี้การให้หลุกไปเรียรมอยมีกระนานะทนตรงง่ายดูเราจะทำการเผามันไม่ไหม้ดูอัน,นจังจีแล้วมันจังอันจังไปทัเทแล้วมันจังอัน Mm-hmm. สะพอนันจีนังไม้นล้วทุกคนเนาะสะพอนสีเอาไปทุบอยู่ในถียงนี่ไม้แบบนี้เลยนะทุกคนจังทุบได้นะนางเส้นหญ่ๆตอนนี้ก็บไม้แล้วทุกคนนางสเส้นสะพอนสีเอาขึ้นไปทุบอยู่ในเถียงนะทุกคน จีใมม่ๆลงไม่ม่งงมียังก่อ่็มเป็นเลอยมา เราจะเอาไปทุบดนสุดจำแจวมะนาวมากอน,นี่ทุกคนซุกเป็นที่ยำหอยนะสะพอนี่ขึ้นไปอันเอาอันซากขาเบอร์ทุบทุอทุอยูเทงไป นทุกคมันนี้สะพอนสีํำการทุบเนะท่านัในใ้นคุณน้อแบบนี้เลยนะ เส้นมันกำใหญ่เติมเนละตอนหอน่าวันจีรู้แบบแบบมีใหญ่เลยนะทุกเส้นละสิบพันประมาณเส้นละสิบบาทไทยนะค่ะ ประมาณรู้ปงะมาณวานสิมเลยนุ่นนนม่ะนุ่มปะทำก,ก,การทับกคนนะเส้นที่สอง กินเทมปุนั้นไห ตัวนี้น่ะมันจะเป็นเส้นบางๆมันจะบบกันน้้นประเด็นเส้นสุดไทยทุกคนมีเลย นี่ทุกคนได้ประมาณนี้เนี่ยหนังจีแก,ม,แแกมเราเกมได้ทุกคนเคดี๋ยวพอตัาแจ้วไปเนี่ยเอามากินกับข้าวนี่ยเอานทุกคน มันนี่สะโพกที่มาตามอันเจลทำงานมักเพชรนะทุกคนตามมักเพชรกินกับอันจีนังมาแล้วเนาะนคอยสิตามมาักเพชรอันตีกลิ่น ักสะพอนไปเอาที่สวนนี่นี่ก็ไปซักหงนะครับโบยังน้อยอยู่พักสักกะุู เหนียวแบบนี้เลกินกระจินอากาศน,น้อยทำใหญ่บ้านแหละพักจากกะปุนประมาณคิดป่าเนี่ย จไปกินข้าวนในสะพอนทุกคนนั่นุกคนตอนนี้กับสะพอนีะอันเฮ็ดเป็นที่เซ็ดเป็นเฮยียวหอยนะทุกคนเนาะกินกับข้าวเหนียวด้วยนี่ก็ับข้าวเหนียวกินกับจีนังหนาวๆคำนี้ง่าเลย

ngày kinh ngày luôn con, bận nợ nào. Bên nào. มาแล้วทุกคนขอบใจทุกคนเด้อที่ติดตามครับสมแต่ต้นจนจบทุกคนฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กระป๋องเด้อพบกันในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย